แม่ถามมาแม่
อ่าถามถาม
ถามมา มีปัญหาอย่าง
เอาก็บ่เว้าแต่ว่าสิถาม
อ่า
ถามหยัง
อยู่มาหลายเดือนมีเรื่องสิถามคือว่าคือบ่เห็นมันถามอีกอยู่
เออ
โอ้อยากถามความเดียว
อืม
ความเดียว
คำว่า
ครับ
ว่าที่ฮักพ่อเฒ่าหรือบ่ฮัก
เออ
ความเดียวตัวนี้
เอาบาทที่นี่
ตอบแม่
ต่อแม่
ตอบมาตอบมากันฮักก็ไปอยู่น้ำกันบ่ฮักก็บ่ไป
จังเลย
โอ้ยเอ้ยกะหักละเนาะกะหักละเนาะ
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮักแล้วโนวซา ฮักแล้วโนวซา
อ่า อย่างน้อยบัดนี้โจกอย่างน้อยบัดนี้
ว่าจะว่าจะเอาเงินให้
อ้า
พอดีมันเบิดพอดีมันเบิด
รักพ่อตาจริงเหรอแล้วลุงก็ตอบว่า รักครับพ่อตา ไปครับไปครับ ถ้าลูกเขยรักไปครับ ไปครับ ว่าใครเป็นคนร้ายน่ะ ตำรวจก็ยังไม่รู้เลย ตำรวจยังไม่รู้เลยนะว่าใครเป็นคนร้ายน่ะ ที่เป็นทุกวันนี้เพราะอะไร นะเพราะอะไร ตาจะตอบไปในไลน์นี่ว่า เขาจะแพ้ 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 ถึงได้สู้คดี
เห็นว่ารอกระแบงให้เด้อ
เอา เออบาทที่นี่ไปฮอดยังบาทที่นี่
เป็นความรอ เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้เนาะ
เออ
เห็นว่ารอกระแบงให้เด้อ เขาก็มีหัวใจอยู่เด้อ
น่า
นิกกี้อ๋อนิกกี้แมันบอแมันบอ
เอออันที่ถามลูกเขยในซ้ำนี่มันบ่
ความเดียวไงล่ะ
ความเดียว
อืมความเดียว
อืม เป็นยังไงบัดนี้
ขั้นแม่มาหักไปอยู่น้ำขั้นบ่มาหักก็บ่ไป
อ๋อ
อยู่นี่ล่ะกระทบหน่อยคือเก่าเลย
ลูกเคยว่างไดบัดนี้
หืม
ลูกเคยว่างได
ก็หักอยู่ตัวว่า
เออจ้า
หักอยู่ตัวว่าซา
อืม
โอ้ยว่าปันผู้สาวเถอะเนาะ
น่าว่าบ้าบานผู้สาวที่บ้านนี่
ก็หักอยู่ตัวก็หักอยู่ตัว